พี่เชอเขาบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าอยากจะแบบเอาเพลงอะไรเงี้ยให้เราไปปรึกษาพี่คนนี้ดูพี่ที่มาคนนี้เพราะว่าเขาจะมี list เพลงทั้งหมดหนูก็เลยไปปรึกษาแล้วเหมือนพี่เขาว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าหนูอยากได้แบบมีความเป็นหนูมันก็จะต้องแบบ performance เต้นแล้วก็มีความเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยได้เป็นสองเพลงเพลงที่สองกับเพลงที่สามมาแต่ว่าเพลงแรก Don't Look Back อะหนูก็คิดว่าคนที่น่าจะรู้ดีที่สุดว่าเราเป็นยังไงเหมาะกับเพลงไหนจะมีอยู่คนคนนึงหนูเลยทักไปลิน่าซังลิน่าซังมีเพลงแนะนำไหมที่เหมาะกับไคหวานอะไรประมาณนี้แล้วพี่ลีน่าก็ส่งเพลงนี้มาแล้วพอหนูแบบเปิดดูแล้วก็เปิดฟังอะโหมันไข่หวานมากท่าเต้นก็มีการโชว์ perform ที่แบบสุดยอดมากๆแล้วก็มีความเซ็กซี่ใช่ไหมและเนื้อหาเพลงมันดีมากๆแบบฉันจะแบบไม่มองไปข้างหลังอะไรที่ผิดพลาดมาแบบมันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบมองแล้วก็แบบไปข้างหน้าต่อไปเพื่ออนาคตของเราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันถูกต้องมากๆที่เป็นเพลงนี้แล้วก็เลือกเพลงนี้มาใช่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับหนูมากก็เลยเขียนไว้อันดับหนึ่ง